ก็บ่มีคนรู้เลยว่า
สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้น้องสลาป๊อบซ่ามหาชนยโสธรมาเยี่ยมยามทำข่าวพี่น้องทางหมอลำคณะศิลปินภูไทค่ะค่ำคืนนี่นอนพักอยู่นี่ละบ้านพักอยู่ใต้เวทีใหม่เขาเจ้าเฮ็ดเวทีบักใหญ่ลังทีว่ามันสิเก้าชั้นพุ่นเนาะเหลียวเบิ่งไกลๆก็เหลียวเห็นมื้อนี้เขาก็เลยมาจอบเบิ่งเขาเจ้าว่าบ่ให้ถ่ายรูปดอกบ่ให้ถ่ายรูปแต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายรูปแต่ว่าเราถ่ายวิดีโอเนาะมามาจอบอยู่ในห้องน้อยๆน้อยเป็นห้องเฮ็ดชุดเพชรอยู่กับนี่ล่ะนางเอกสาวเอมออนนะคะบ่แม่นเอมออนพรปฐมเด้อเอมออนศิลปินภูไทค่ะสาวสาทาง
สารคาม
สารคามน้ำบ่ต้องค่ะกำลังเฮ็ดชุดเนาะอันนี้เป็นชุดคอนวอยค่ะบ่แม่นชุดหมอลำเด้ชุดคอนวอย
ชุดคอนวอย
ชุดคอนวอยเฮ็ดชุดนี่สำหรับให้คอนวอยติดตั้งเวทีลงจากรถบัสค่ะเหลี่ยมยาบยาบแบกเหล็ก <laughs> แม่นบ่น้องซี
คนก็สิสะออนเนาะแบบว่า
คนสะอ่อนเอาเว้ามันก็ดูว่าจังได๋คือได้ให้คอนวอยใส่ชุดเพชรติดตั้งเวทีว่าจังได๋เว้ามาสู่ฟัง
อืม เพราะว่าสาเหตุนี่คือ คือตลกหลายหลายวงก็สิว่าอวด อวดรวยกันเนาะอวดรวยกันแบบว่าบ้านฉันมีนั่นบ้านฉันมีนี่
เออ
แต่ว่าอันนี้เราบ่ได้เว้าค่ะ เราบ่ได้คุย คือแบบว่าไปฮอดโรงรถคือก็คือใส่เลย นี่คือชุดยูนิฟอร์ม คือจากปกติการ
ของ
การไป อ่า โรงแรมก็อาจจะเป็นใส่ชุดสูทชุดหยังจั่งซี้นะแต่ว่าอันนี้คือคอนวอยไปฮอดคือ
เออ
ก่อนที่จะมาตั้งเวทีคือต้องรับประทานอาหารแล้วก็เปลี่ยนชุดก่อน เป็นชุดยูนิฟอร์มของวงนะคะ
แบบใดนี่ยกเบิ่ง
เออก็สิเหลี่ยมยุบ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 เออ
นี่บ่ อันนี้ชุดคอนวอยบ่นี่
คือ ชุดคอนวอย คือเหลี่ยมมันจะชุดคอนวอยแล้วคือมันก็จะต้องเป็นการตื่นตาตื่นใจเป็นการเชิญชวนของอ่าเป็นการเชิญชวนซุ้มที่ว่าเอาศาสตร์มาปูก็สิว่าป๊าดแต่คอนวอยกับซ้ำนี่ล่ะ หมอลำที่ซ้ำใดสูผ่านบ่ได้ต้องมามือแรงต้องมาหาลังคนอีกเป็นเกาปวดแขนปวดขานี่ให้หลานอยู่ใส่ล้อมาดำลงหน้าห่านกับพ้องกันเด้เลิศที่หนึ่งเพราะว่าเห็นชุดคอนวอยแล้วเลิศ
ชุดเขาว่ายังซ้ำนี่
อืมชุดคอนวอยซ้ำนี่มือแรงนี่ล่ะกูสิมาเบิ่งว่ามันซ้ำใดหมอลำ
โพดโพบักโมบักแตงค่ะชุดคอนวอย <laughs> อันนี้เขาเจ้าขายจั่งใดเพชรเนี่ย
ถุงละ
ถุงละบ่
ขายเป็นถุงละ
อ
ถุงละกิโล ก็แล้วแล้วแต่ราคาคุณพ่อก็สิเป็นคนไปเสาะสืบเสาะหาราคานำพหุรัฐนำ
ืม อืม
กรุงเทพ แล้วก็สิเบิ่งหลายหลายร้านใส่กันว่าราคานี้ได้ประมาณเท่านี้เท่านี้
อันนี้เพชรจากจีน
อยากรู้ว่าเอมอรก่อนสิมาอยู่หมอลำคณะศิลปินภูไทอยู่ไสมาก่อน
หนูบ่ค่ะก็เป็น
แม่น
อยู่หมอลำวงน้อยน้อยเป็นหมอลำเป็นหมอลำทำนองสารคามกาฬสินธุ์คือกัน
บ่
แม่นค่ะก็เป็นเป็นวงหมอลำอยู่แถวบ้าน เป็นวงพ่อกับแม่หมู่เรียนนำกัน
อืม
ก็จากจากปกติแต่กี้ก็เรียนมัธยมแล้วก็อ่าหาเงินไปนำเรียนไปนำก็เลยก็เลยได้ไปอยู่นำเพิ่นก็เป็นเต้นเป็นช่วงโชว์ก็ช่วงโชว์ก็เต้นปกติแต่เป็นกะเทยหัวโปก
อืม อืม
เป็นกะเทยหัวโปกก็ไปอยู่ไปอยู่นำเพิ่นก็ไปขออยู่ก็ได้เฮ็ดซุแนวก็หลังจากนั้นมาเพิ่นก็เริ่มหยิบขึ้นมาเอามาเล่นตลก
เพชรเม็ดงามๆเนาะหยิบขึ้นมา มาเจียระไน
เราอาจจะบ่แม่นเพชรก็ได้ตอนนั้น อาจจะเป็นก้อนหินที่แบบว่าคนย่างกายไปกายมา
อืม
ย่างกายไปแล้วก็เตะไปซื่อซื่อ เตะไป แต่ แต่ แต่ยังไม่เก็บเราขึ้นมา เพราะว่าเราเป็น เป็นหินที่แบบว่าเหมือนอยู่ตามทางลูกรัง
อืม ซุมื้อนี้เป็นเพชรบ่ ถือว่าเจ้าของเป็นเพชรบ่ สำหรับวงการหมอลำ
ถามว่าเป็นเพชรบ่ หนูบ่ทันได้เปรียบเทียบเจ้าของเป็นเพชรขนาดนั้นเดะพี่ป๊อบ คือ
คือเป็นเพชรอยู่แต่ยังไม่ผ่านการเจียระไนที่แบบว่า
เรา เรา
เหลี่ยมคักซี้นะ
เราบ่ขอถือเป็นเพชรซะ หนูขอ หนูขอเป็น เป็นเหมือนพวกหินสีเสีย
เอาหินสีก็ได้อะหินสี
อืม เป็นเหมือนหินสีที่แบบว่า เออ เหมือนมี เหมือนมีสีสันในตัวเอง เหมือนเป็นแบบว่าคนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่ม กลุ่มน้อยน้อย คือถึงแม้ว่ามันอาจจะ คนเราอาจ อาจจะไม่ได้ ไม่นิยมเอานำมาเล่นเหมือนเพชร แต่ว่าหินสีน่ะก็คือ ก็มี มันมีบางกลุ่มที่นิยมเล่นก็คือก็คือ
อืม
คือจั่งเราเป็น
เปรียบเสมือน
แม่นค่ะเป็นเป็น
ตัวเจ้าของ
เป็น เป็นคนที่แบบว่าถามว่าหลาย ๆ คนรู้จักไหม รู้จักก็จริง แต่ฐานแฟนเพลงหนูไม่ ไม่ได้เยอะเหมือน เหมือนคนอื่น ๆ น่ะค่ะ
อืม
ก็จะประมาณนี้
ถือว่าอยู่ตรงนี้เขาเจ้าให้โอกาส
ให้โอกาสค่ะ
ถือบ่
ให้โอกาส
สร้างชื่อเสียงให้เราบ่อยู่นี่
ก็หลังจาก ก็ต้องขอบคุณหลาย ๆ อย่างอะพี่ป๊อบ ขอบคุณหลาย ๆ อย่าง ขอบคุณ อ่า พี่อ๊อด ขอบคุณ แล้วก็ขอบคุณครูน้อยพร้อม ถ้าเกิดสมมุติว่าวันนั้นครูน้อยไม่ ไม่ลงไป แล้วก็มื้อนั้นพี่อ๊อดบ่มาเห็น
ครูน้อยหมายถึงน้อยหน้า นาคันโทแม่นบ่
แม่นแม่นค่ะ เพิ่น
เพิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่หมอลำคณะ อ่า บุญเลิศ วิเศษศิลป์ เขียนกลอนลำให้กับบุญเลิศอยู่ตอนนี้
แม่นเพิ่นเก่งเก่งเก่งมาก
เป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะ น้อยหน่า ทาคันโทนี่เนาะ บุคลิกท่าทางนี่เก่งอีหลี
เก่งคือหลาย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 อย่างก็คือเพิ่น
ทั้งความรู้ความสามารถ
เพิ่นก็แนะนำ หลังจากปี ปีที่เพิ่นลงไปน่ะ คือก็ตื่นเต้นแรง ละ ที่มาปีแรกน่ะคือเอก็ได้ฟ้อนเสิร์ฟเดะ ได้ ได้ฟ้อนเสิร์ฟก่อน บ่ บ่ บ่ทันได้คิดว่าเจ้าของสิ สิได้มาเว้า มาได้ ได้มาเล่น งานแรกที่ได้ขึ้นเวทีที่ได้จับไมค์เลยคืองาน งานบั้งไฟตะไลล้านอยู่
กุด
กุ อยู่กุดหว้านี่คือเป็นเวทีแจ้งเกิด
อา
เป็นเวทีแรกที่ ที่รู้สึกว่าเจ้าของได้มาเล่น แล้วก็เล่น เล่นก็เล่น มาเล่นทับรอยเพิ่นอีกต่างหากเล่นยังไง
อืม
คือโจทย์คือเล่นจั่งใด
จั่งสิคือเพิ่น
ให้คือเพิ่น แต่ว่าก็เลยมาคิด คิด คิดหลังหลังอีกว่าเราสิเล่นจั่งใดให้ ให้เป็นตัวของเจ้าของดีกว่า
ถูกต้อง
เริ่ม เรอะ เริ่ม เริ่มมาปรับช่วงหลังหลังว่า เออ เรามีบุคลิกแบบนี้ เราก็เราต้องเล่นไปประมาณนี้นะเราสิเล่นตามเพิ่นบ่ได้
ต้อง แม่น มันก็ไปทับบุคลิกของเพิ่น
แม่น แม่นค่ะ เพราะว่าแต่แต่
เรา เราต้องสร้างคาแรก เขาเรียกว่า เราต้องสร้างคาแรกเตอร์ให้กับตัวเอง เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ
ค่ะ
เพื่อ เพื่อสร้างความจดจำเหมือนกับยายแด่น่ะ เขาจะมีเอกลักษณ์ มีคาแรกเตอร์ของเขาเอง
แม่นแม่น แม่นค่ะ
ว่าสิเป็นยายแด่ ยายหลุย หรือว่ายายสำเนี่ย
แม่น แม่นคือ
เขาต้อง
คือคือ
คือตลกมันต้องมี มันต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองให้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 
มีคาแรกเตอร์เป็นของตัวเอง
ให้แฟนหมอลำนี่จดจำว่าเขาเป็นคาแรกเตอร์แบบใด
ถึงแม้ว่าจะเป็นตลกหลายหลายคนก็จริง แต่ก็ลองเปรียบเทียบว่าคำพูดแค่คำเดียว ถ้าคนคนหนึ่งเอามาสามารถพูดแล้วให้คนหัวเราะได้ กับอีกคนคนหนึ่งที่เหมือนว่าคุณคุณมีประสบการณ์มานานแต่เจ้าก็เว้าคำคำเดียวกันกับเขานี่ล่ะ
ก๊อบปี้ไป เออ
แล้วเป็นหยังคนคือบ่ขำ
อืม
อิ อั่น ประมาณจั่งซี้ หนู หนูก็เลยคิดว่า เออ เราก็สามารถเว้าได้ในในในส่วนของเรา
สร้าง
แม่น แม่นค่ะ พูด พูดเหมือนว่าลักษณะคือเราก็สามารถคิดได้อยู่ว่าเป็นแบบประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ก็บ่เคย
อืม
บ่เคยลืมเดะว่า ผู้ใดสอนแหน่ เพิ่นก็สอนซุคน เพิ่นก็แนะนำซุคนว่าต้องเล่นประมาณนี้ ประมาณนี้เด้อ จั่งซี้ แล้วก็หนูก็ฟัง ฟังเขาเจ้ามาก็เก็บ เก็บมาแล้วก็คิดเองแหน่ ก็มีแบบว่าเอาจากมุกผู้นั้นผู้นี้มาเล่นแหน่จั่งซี้ แต่ว่าก็แบบ แบบอย่างที่เป็นแบบอีหลีที่ว่าเบิ่ง เบิ่งอีหลี เบิ่งมาโดยตลอดนี่ก็คือแม่แตนที่มักที่สุด แล้วก็เบิ่ง เบิ่งมาตลอด
รุ่นนั้นว่าซั่นเถาะ
แม่นแม่น ใน ในรุ่นนั้นเลยคือแบบว่า หนู หนู หนูบ่ได้คิดเดะว่าเจ้าของสิมาเป็นตลก ไม่ ไม่ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเองจะเล่นตลก คือความ ความคิดเจ้าของคือแต่กี้คือแบบว่าฉันอยากเต้นซื่อซื่อ ฉันอยากแต่งตัวงามงามเทิงเวทีซื่อซื่อ
เอาสมมุติว่า สมมุติว่าเอมอรไม่แต่งสวย บ่แต่งสวยเลยเดะ โจทย์ใหม่เด้อ สมมุติว่าเอมอรไม่แต่งสวย แต่งให้เป็นตลกน่ะ โอกาสที่คนจะจดจำความเป็นตัวตนของเราน่ะ เหมือนกับยายแด่น่ะ ยายแด่ ยายหลุย ซุมเนี่ย
จ้ะ
จะเป็นตลกที่ไม่สวย แต่ว่าเฮ็ดให้คนขำได้ ยายเอ็น รัตนศิลป์ ถ้า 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 ถ้าถ้า
หนูเคย หนู
อะถ้าเอมอรเปลี่ยนบุคลิกตัวเองจากตลกที่แบบแต่งสวย
หนู
แต่งไม่สวยลองดู มันสิเปลี่ยนบ่ ลองจักปีบ่ ลองกล้าบ่
มันเคย เอมเคยแต่งแล้วเดะ
เออ
แต่ แต่ผลตอบรับคือ และจากหลายหลายคนที่ดูคือ เพิ่นคิดว่าหนูน่ะแต่งแบบนี้น่ะโอเคแล้ว
แต่งสวย
แม่นค่ะ ถ้าหนูไปแต่งตลกคือ เพิ่นบอกว่ามัน มันจั่งใดล่ะ
มัน
มันเหมือน
ขัดบ่ มันขัดกับกับบุคลิกเจ้าของแม่นบ่
มัน บ่ บ่ได้ว่ามันขัดจั่งซั้นเดะ เพิ่นว่ามัน มันบ่เหมาะแหม
อือ ๆ
ก็จั่งเคยแต่งพ้อก็ว่าบ่เอาเด้อ บ่ บ่ บ่ให้แต่งจั่งซี้ คือมัน มันดู มันเป็นตาขี้เดียดอิหยังประมาณจั่งซี้แหม เพิ่นว่า จาก จากที่แบบว่าจะได้ฮา มันก็เลยกลายเป็นว่า มันดูบ่เหมาะจั่งซี้แหม หนู เออหลังจากนั้นก็คือ
อือๆ
คือเปลี่ยน แล้วทีนี้แต่ละฉากออกไปคือหนูก็อยากจะแบบว่า อยากจะเฮ็ดแบบว่า เออ ฉันลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่งก่อนนะ ฉันลองเฮ็ดแบบนี้เบิ่ง แล้วก็อยาก อยากลองเปลี่ยนว่า เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนผมนู่นนี่นั่น
อือๆ
คือเคยเฮ็ดแล้ว แล้ว
แต่ละฉากออก
แล้ว แม่นแล้ว
แต่ละฉากทรงนี้ออกไปทรงนี้บ่
ซุม ซุมพ่อเชิดซุมอ้ายเฉินก็เลยว่าบ่ต้องแต่งเด้อ ก็แค่มื้อนั้นน่ะหนูจำได้เลยว่าลำเรื่องอิหยังน้อ เล่นอยู่ เล่นอยู่บุรีรัมย์หรือสุรินทร์นี่ล่ะ ที่ว่าไปรำยามวันตอนนั้น
อือ ๆ
ที่เป็นงาน งานช่วง อั่น คอสช. ตอนนั้นรำยามวัน รำบ่ายสามนี่ล่ะ เริ่มรำไปเรื่อยเรื่อยก็ประมาณสามทุ่มก็โชว์ เพิ่น หนูก็ ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมาย ก็แค่เขียนปากเฉยเฉย เขียนปากให้มันใหญ่ใหญ่ซื่อ เขียนปากใหญ่ใหญ่วาดปากเลิกเลิกคือจั่งลักษณะคือโชว์ตลกปกติ
อืม
เพิ่นก็ว่าบ่ให้แต่งเด้อ ก็ ก็บ่ทันได้ขึ้นเวทีซ้ำ เพิ่นก็บอกไปลบออก
มันบ่คือแม่นบ่
แม่น เพิ่นว่ามันบ่คือ
มันบ่เข้ากับตัวเราแม่นบ่
น่าจะประมาณนั้นค่ะ ก็นี่ล่ะคือ คือสาเหตุ
คือที่
คือสาเหตุ
คือสาเหตุที่ว่าบ่แต่งตลก
แม่นคือสาเหตุที่ว่าบ่
บ่แต่งตลกที่ไม่สวย
หลาย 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 หลาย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 คนก็
ต้องแต่ง
หลายหลายคนก็อาจจะว่า เอ้า เป็น เป็นหยังเป็นตลกคือ คือต้องแต่งแบบนี้ คือเจ้า เจ้าคือบ่แต่งตลก คือชุดหามาแต่ไส คือใส่เวอร์กว่านางเอกแท้ อิหยังประมาณจั่งซี้
อา ไขข้อข้องใจของแฟนหมอลำที่ติดตาม
นี่ล่ะ แม่น และและ ไข
อะ
ไขข้อข้องใจหลายหลายคนเนาะ ถามว่าตัวเองอยากแต่งไหม อยากแต่ง อยากทำ แต่ในเมื่อเจ้านาย ในเมื่อผู้ที่ว่าจ้าง คือเขาพอใจกับสิ่งที่เราทำแบบนี้
ผู้ใหญ่
กับบุคลิกที่เรานำเสนอตั้งแต่รอบแรก ที่เพิ่น ที่เรานำเสนอไปแล้ว เพิ่น เพิ่นยอมรับใน ใน อ่า ในการแต่งของเราแบบนี้รอบแรก
บุคลิกแบบนี้แล้ว
แม่นค่ะ บุคลิกแบบนี้รอบแรก
ถือว่าเหมาะแล้วเนาะ
ค่ะ
อืม จั่งซี้ก็ว่าสวย
อือฮึ
เอมอร ศิลปินภูไทค่ะ พ้อกันฤดูกาลสิฮอดนี้เนาะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดชุดให้กับคอนวอยอยู่ เลิศอลังการชุดเพชรค่ะ
เออ
ปีหน้าเพิ่นว่าเป็นปี เป็นปีการเปลี่ยนแปลงของวงหมอลำคณะศิลปินภูไท
รอติดตาม
นอกจากเวทีแสงสีเสียงสิเปลี่ยนใหม่แล้ว ตลกเอมอร พระปฐมก็เปลี่ยนแปลงคือกันค่ะ
ได้เปลี่ยนนามสกุลให้ไหมล่ะ
<laughs>